เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อส่งเยี่ยมผู้แทนแพทย์ และพยาบาล จากหน่วยงานต่างๆ เช่น แพทยสภา คณะผู้บริหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข และแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา พระราชทานขวัญ และกำลังพระทัย อีกทั้งสิ่งของจำเป็น อย่างหน้ากากผ้า และเจลแอลกอฮอล์ ของแบรนด์ สิริวัณณวรีแบงคอก รวมถึงน้ำยาฆ่าเชื้อ แก่กลุ่มผู้แทนแพทย์ เพื่อนำไปกระจายให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงพยาบาลในภาคใต้ที่ขาดแคลนเวชภัณฑ์ดังกล่าว